เจ้าทรงรักเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสี่ในพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิ ในสายพระเนตรของพระองค์ เอ๊ะ นี่เราเป็นอะไรไปนี่นะคะถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณย่อมเคยถามกับตัวเองด้วยคำถามแบบนี้ ข้อนี้มาแล้วแบบหลายครั้งเลยนะคะ ในช่วงตลอดช่วงชีวิตของคุณ เช่น เอ๊ะ ตอนนี้ฉันเป็นอะไรไปนะ นะ ข้าพเจ้าเองก็รู้สึกว่า ข้าพเจ้าถามตัวเองแบบนี้อยู่หลายปี นี่เป็นคำถามธรรมดาที่ผีมารซาตานได้ปลูกฝังเอาไว้ในความคิดของคนเรา มันเป็นคำถามที่ออกแบบไว้ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบที่เราควรจะเป็น และคอยขัดขวางเรา ไม่ให้เรารู้สึกแบบชอบตัวเอง มันเป็นความคิดที่สนับสนุนให้เรารู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็ก่อให้เกิดความกลัวในทุกรูปแบบ เราได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่บ่อยๆ แล้วเมื่อเห็นว่าเราไม่ได้เป็นอย่างคนอื่น เราก็สรุปเอาว่าเราคงจะมีอะไรที่ผิดปกติแน่นอน ความคิดผิดๆแบบนี้เปรียบเสมือนกับยาพิษที่มันคอยทำร้ายชีวิตของเรา แต่มียาที่สามารถรักษามันให้หายได้ นั่นก็คือการที่เราต้องคิดบ่อยๆว่า พระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่เพียงแต่พระเจ้าทรงรักเราเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงเลือกที่จะคิดว่าเราเป็นคนชอบธรรม เป็นที่ยอมรับของพระองค์ และเป็นคนที่ปราศจากตำหนิอีกด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะการที่เราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ช่วยให้รอด และองค์เป็นเจ้าเป็นเจ้าของของเรา เราจึงสามารถกล่าวได้อย่างถูกต้องว่า เราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ เราได้รับการเลือกสรรแล้วในพระคริสต์ และในพระองค์เราเป็นคนที่ปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้า นี่คือฐานะที่เราได้รับจากพระเจ้าผ่านทางการเชื่อในพระเยซู และไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการประพฤติของเราผิดหรือถูก แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่ออย่างสิ้นเชิง พระเจ้าประสงค์ให้เราเรียนรู้ที่จะประพฤติอย่างเหมาะสม แต่พระองค์ทรงยอมรับและรักเราก่อน <coughs> เมื่อเราหยั่งรากตั้งมั่นในความรู้ถึงความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจึงสามารถค่อยทำการเปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตของเราให้เป็นไปตามพระฉายของพระบุตรของพระเจ้า สัจธรรมเรื่องนี้ก็คือว่า ถ้าคุณต้องการปรับปรุงพฤติกรรมของคุณให้มันดีขึ้น คุณจะต้องให้ความรู้เรื่องความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า ได้มากลายเป็นรากฐานในชีวิตของคุณก่อน ยิ่งเรามีประสบการณ์กับความรักพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งอยากประพฤติตัวให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์มากขึ้นเท่านั้น การรู้ว่าพระเจ้ารักเราแบบไม่มีเงื่อนไขนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะให้เรานั้น <coughs> ก้าวไปในการดำเนินกับพระองค์ พระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อให้เรากลายเป็นคนเคร่งศาสนานะคะ พระองค์มาตายเพื่อเรา เพื่อเราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ <coughs> ส่วนตัวกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง สนิท แนบแน่นผ่านทางพระองค์ แต่ว่า <coughs> ศาสนาค่ะ ศาสนาจะหยิบยื่นกฎต่างๆนะคะ แล้วก็ชอบใช้ข้อระเบียบบังคับต่างๆ ให้เรากระทำตาม เพื่อจะให้เราได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า แต่ความสัมพันธ์ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้แล้ว เราจะไม่กล้าเข้าใกล้พระเจ้าเลย ถ้าเรากลัวพระเจ้า นะ กลัวว่าพระองค์จะไม่ชอบใจในตัวเรา มันเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแยกแยะความจริงที่ว่า เรามีความสำคัญสำหรับพระเจ้ามาก ออกจากข้อเท็จจริงที่ว่า ความประพฤติของเราอาจจะยังผิดพลาดบกพร่องอยู่ <coughs> เราจะคาดหวัง ที่จะมีชีวิตในความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้ากับพระเยซูพระบุตรพระเจ้าและกับพระวิญญาณได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราเป็นที่รักก่อน นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจะต้องตั้งอยู่บนรากฐานพื้นฐานของความรักและการยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ตั้งอยู่บนความกลัวนะคะ บ่อยครั้งพี่น้องคะเราต้องยอมรับนะคะว่าเราถูกหลอก เราถูกหลอกให้คิดว่าพระเจ้าทรงยอมรับเราก็เพราะว่าความประพฤติของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดกับพระคัมภีร์อย่างสิ้นเชิง เราเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าและเป็นคนชอบธรรมของพระองค์เพราะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ และในพระราชกิจที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วของพระเจ้าบนไม้กางเขนนั้น พระองค์ได้ทรงจ่ายค่าเพื่อความบาปและความประพฤติที่ไม่ดีของเราพระองค์ทรงนำเราออกจากความผิดของเราและก็ทำให้เรากลับมาคืนดีกับพระองค์ นะคะและมันเป็นสิ่งที่ เราได้มาเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ค่ะ ไม่ใช่เกิดจากการ สั่งสมความดีไปแลกเอามานะคะพี่น้องคะ <coughs> ความสุข เป็นของบุคคลที่รู้ว่า เขาเป็นคนชอบธรรม จำพระพักของพระเจ้าโดยไม่ต้องอาศัยการพูดของตนเอง บางอย่างในสังคมที่เราอาศัยอยู่ มันมักจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายผิดอยู่เสมอ สังคมสมัยใหม่เต็มไปด้วยข่าวสารที่บอกกับเราว่า มีบางอย่างผิดปกติในชีวิตของเรานะ เพราะว่า เราไม่ได้เป็นอย่างคนนั้นคนนี้นะมีบางอย่างผิดปกติมากกับคุณเพราะคุณชอบแบบนั้นแต่ฉันไม่ชอบ มีบางอย่างผิดปกติกับคุณเพราะคุณไม่เก่งเท่าฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น ชอบแบบนั้นแต่ฉันไม่ชอบหรือไม่เก่งเท่าฉันนะดังนั้นจึงเท่ากับว่า เราได้รับข่าวสารเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เอ๊ะแล้วฉันเป็นอะไรไป ฉันเป็นอะไรไปฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่เหมือนคนอื่นนะหลังจากที่เราฟังซ้ำๆอยู่บ่อยๆ เราก็จะเริ่มเชื่อว่า ต้องมีอะไรผิดปกติในชีวิตของเราแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้น เราจึงกลายเป็นเหมือนคนพิการทางอารมณ์พี่น้องคะ ความคิดผิดๆในเรื่องนี้มันส่งผลกระทบด้านลบ และต่อความสัมพันธ์ทุกด้านและต่อทุกสิ่งที่เราพยายามทำผู้คนโดยทั่วไปอาจจะหาเหตุผลสารพัดอย่างเพื่อจะบอกเราว่ามีอะไรบางอย่างในคุณนะที่ผิดปกติ โลกจะบอกกับเราว่าเราจะต้องแต่งตัวยังไง เราจะต้องประพฤติตัวยังไง เราจะต้องเป็นคนที่คอยช่วยคนอื่นได้บันเทิงใจยังไง ดูเหมือนว่าทุกคน จะแสดงความคิดเห็นต่อทุกเรื่องที่เราคิด เราพูดและทำไปหมด เมื่อเราไม่เห็นด้วยกับโลกหรือไม่ยอมรับมาตรฐานและค่านิยมของโลก เราก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ เรากำลังเป็นอะไรไปหรือเปล่านะ และมีคำถามมากมาย พรั่งพรูเข้ามาในสมองของเราซึ่งสามารถบอกกับเราว่าเราพิกลพิการไปแล้ว ความคิดเหล่านี้คอยเย้ยหยันและหลอกหลอนเรา และถึงแม้เราไม่ได้พูดถึงมันออกมา มันก็ยังคงส่งเสียงดังก้องอยู่ในหัวของเราซ้ำๆราวกับเป็นแผ่นที่ตกเสียงตกร่องนะคะ เป็นเนื้อร้องเพลงเดียวกันแค่คนละท่อนเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างนะคะเช่น <coughs> สามีของฉัน ถ้าไม่พูดกับฉันเลยอ่ะ ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่านะ หรือ ฉันไม่ชอบอะไรอะไรเหมือนเพื่อนๆเลย เอ๊ะหรือฉันผิดปกติไปแล้วเนี่ย หรือ พ่อแม่ของฉันไม่ชอบฉันเลย ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่า หรือ พ่อแม่ของฉัน ล่วงละเมิดฉัน ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย หรือเพื่อนนักเรียนไม่ชอบขี้หน้าฉันเลย ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่า หรือฉันไม่ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เลย ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่า หรือ ฉันไม่ได้ออกเดทกับผู้ชายมาห้าปีแล้วนะ ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่า หรือ ลูกของฉันกำลังอยู่ในวัยรุ่นแล้วก็ทำกับฉันแบบแย่มาก ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย หรือ ฉันไม่ได้เลื่อนตำแหน่งในงานเลยฉันผิดปกติหรือเปล่า หรือธุรกิจของฉันมันล้มเหลวไปหมดฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่า สามีของฉันล้มเหลว ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย หรือ คะแนนของฉันไม่ดีเหมือนกับพี่ชายพี่สาวเลย ฉันเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย พี่น้องคะ มาร ต้องการให้เราสารวน สารวนอยู่กับแต่ตัวเอง โดยทำให้เราพยายามคิดหาเหตุผลว่า เราผิดปกติอะไรหรือเปล่านะเมื่อเราถามตนเองในลักษณะนี้เท่ากับเรากำลังร่วมมือกับแผนงานของมารนะคะ แต่ว่าในทางกลับกันพระเจ้าไม่ประสงค์เลยค่ะ ที่จะให้เราทรมานตัวเองด้วยคำถามแบบนี้ รวมทั้งรู้สึกไม่ดีต่างๆที่ติดกับมันมา พระเจ้านะคะ ประสงค์ให้เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหน และอยากให้เราเข้าใจถึงก้นบึ้งของหัวใจของเรา ว่าเราเป็นคนชอบธรรมต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วโดยทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ และเมื่อเราเชื่อว่าเราชอบธรรมแล้วพี่น้องคะเราเป็นที่ยอมรับแล้ว มาร ก็จะไม่สามารถทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองได้